สั่งเมื่อไหร่ก็จะได้รสชาติเดิมทุกครั้ง เราจะจัดวัตถุดิบคุณภาพดีไม่หวงของจัดเต็มในในทุกเมนู เนื้อสัตว์จะสดใหม่ทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลเนี่ยวันต่อวันไม่มีค้าง สั่งตามพี่ถ้าไม่ดีให้มาขยี้พี่ถึงในครัวเลยครับ สวัสดีครับ ชื่อตั้งอั๋งถวรวัฒน์สุขยิ่ง เป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านเหลาครับ ร้านอาหารบ้านเหลา อาหารบ้านๆมาตรฐานเหลาๆครับ ก็สไตล์ของร้านอาหารบ้านเหลานะครับ เราก็ตั้งใจไว้ว่าจะทำอาหารที่ทานกันได้ง่ายๆนะครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แบบที่เราเคยทานกันมาจากที่บ้านตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นอาหารบ้านๆ แต่เอามาตรฐานของภัตตาคารเหลาๆเนี่ยมาจับกลายเป็นร้านอาหารบ้านเหลาฮะจุดเด่นเลยนะครับ อาหารของร้านอาหารบ้านเหลาสั่งเมื่อไหร่เนี่ยก็จะได้รสชาติเดิมทุกครั้ง อันที่สองก็คือเรื่องวัตถุดิบครับ เราจะจัดวัตถุดิบที่คุณภาพดีไม่หวงของจัดเต็มในในทุกเมนูนะครับ เมนูขายดีของร้านอาหารบ้านเหลาเมนูแรกนะครับ ก็คือผัดกะเพรานะครับ โดยเฉพาะกะเพราหมูกรอบ ตัวหมูกรอบเนี่ยทางร้านเราจะทำเองตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เมนูหมูชิ้นทอดกระเทียม เราจะใช้หมูสันคอนะครับ แล้วก็พอทานเข้าไปเนี่ยรสชาติมันจะกลมกล่อมอยู่ในปากมากๆฮะเนื้อสัตว์ของร้านอาหารบ้านเหลานะครับ จะสดใหม่ทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลเนี่ยวันต่อวันไม่มีค้าง กุ้งปลาหมึกเนี่ยก็จะคัดขนาดใหญ่หน่อยนะครับ แต่ก็ทานได้พอดีคำวุ้นเส้นของเราเนี่ยถึงแม้สั่ง เดลิเวอรี ไปนะครับ พอไปถึงที่บ้านแล้วก็ยังจะมีความเหนียวนุ่มอยู่จะไม่อืดนะครับ แล้วเราก็จะแยกน้ำยำออกมาให้ลูกค้าตอนหลังมาเนี่ยเราก็จะเพิ่มเมนูที่เอาใจสาย healthy มากขึ้นนะครับสุกี้แห้งจะเป็นเมนูที่ขายดีมากๆ เนื่องจากน้ำจิ้มสุกี้ของเราเนี่ยคิดค้นขึ้นเองนะครับ เป็นสูตรฉบับของบ้านเหลา เมนูต้มของทางร้านนะครับ เราจะมีตั้งแต่ต้มจืด ต้มยำ ต้มแซ่บ แต่ละต้มเนี่ยเราจัดหนักเครื่องถึงพริกถึงขิงแน่นอนครับ ซดไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกคล่องคอเลยทีเดียวครับ หมูปั้นก้อนเนี่ยปรุงรสชาติเองนะครับ แล้วก็ปั้นก้อนพอดีคำ พอทานกับตัวน้ำต้มยำรสจัดจ้านเนี่ยก็จะเข้ากันเป็นอย่างมากเลยครับในแอปพลิเคชัน LINE MAN ร้านอาหารบ้านเหลาก็มีส่วนลดมีโปรโมชั่นมากมายหลากหลายเลยนะครับ อย่างเช่นผัดกะเพราหมูกรอบพร้อมกับเครื่องดื่ม ลดราคาในราคาพิเศษ หรือว่าจะเป็นสุกี้แห้งสามารถเลือกเนื้อสัตว์ได้บวกกับเครื่องดื่มในราคาพิเศษครับผม โปรคุ้มๆแบบนี้สั่งร้านเราผ่าน LINE MAN เท่านั้นครับ LINE MAN มีโค้ดโปรโมชั่นส่วนลดให้ลูกค้าสามารถเข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดในแอปพลิเคชันได้ เพื่อนำมาสั่งอาหารที่ร้านอาหารบ้านเหลาครับ ตอนนี้มี สอง สาขานะครับ สาขาแรกตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน หกสิบเจ็ด และสาขาที่ สอง เป็น LINE MAN Kitchen ปั๊มน้ำมันปตท.เกษตรนวมินทร์เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มครับ